นี่แม่ค้าเหรอคะเนี่ย
ใช
ทำไมต้องทำหน้าสวยขนาดนั้นนะคะ
่
ขายอะไรคะเนี่ย
ขายไอติม โชว์แล้วก็ไอติมม้าหนา ลูกค้าค่ะร้านเปิดแล้วค่ะ ร้านเปิดแล้วค่ะมาช่วย ขนชื้นเลยค่ะ ช่วยหนูซื้อหน่อยนะคะ
มีอะไรขายบ้างอะคะเนี่ย
มีนอนนั้นแล้วก็บอชอนแล้วก็มาม่าแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็
งั้นโดโดนัทมีรสอะไรบ้างคะ
สอง มีรสมะนาวค่ะ
โดนัทนะคะโดนัทไม่ใช่ไอศกรีมนะ
เออนอนนั้นมีรสช็อกโกแลตแล้วก็รส ไอติมค่ะ
อ่ารสสตรอเบอรี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอารสเอ่อช็อกโกแลตละกันค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อคิดเงินอย่างนี้เลยเหรอคะเอาเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยสิบบาท
โอ้ยแพงไปปะเนี่ยสิบบาทก็พอมั้ง
อะไรอะคะ
สิบบาทพอไหมคะ
พอพูดช้าเรียกว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อนะคะ
โอ้ย ลูกค้าเรียกว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อเหรอคะโอ้โหทำไมโหดจัง
แต่อันนี้ไม่ไม่แพงค่ะ
อันนี้เท่าไหร่อะคะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเหรออ๋อสิบบาทได้ไหมอะ
เออสิบบาทได้ค่ะ
เอาได้นะอ่ะอ่ะอ่ะเนี่ย
ก็ก็ให้มันไกล
ให้เงินแล้วค่ะสิบบาท
ให้มันกลายเป็นเป็นการ ลูกค้า
คะเนี่ย
มีนอนนั้นแล้วก็ บอชอนแล้ว
ไม่ใช่ไอศกรีมนะ ละกันค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อ
พอพูดช้าเรียกว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อนะ
เท่าไหร่อะคะ
ห้า
ได้นะอ่ะอ่ะอ่ะเนี่ย
ก็ก็ให้มันไกล
ให้เงินแล้วค่ะสิบบาท